คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทักทายสำหรับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับสำหรับสูตรคำนวณตัวเลขสูตรนี้ก็จะเป็นวิ่งล่างครับวิ่งล่างไว้เปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยครับมาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ เราก็จะย้อนไปงวด วันที่หนึ่งตุลางวดที่แล้วครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับรางวัลที่หนึ่ง ออกก็คือ แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดนี่ก็คือสลาก กินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วนะครับออกก็คือแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดครับสำหรับสูตรคำนวณตัวเลขของเราก็จะ <coughs> นำรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็จะมาบวกลบ คูณกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็เราจะย้อนให้ดูงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วครับวิ่งล่างครับวิ่งล่างเราให้เน้นไปที่สองกับห้าครับสองกับห้าก็คือไม่มาสักตัวครับไม่มาสักตัวครับวิ่งล่างครับแต่ว่าวิ่งบนครับเด่นเด่นเราให้เจ็ดกับแปดก็ออกทั้งสองตัวเลยครับเจ็ดกับแปดชนทั้งสองตัวครับเจ็ดกับแปดวิ่งล่างก็คือแป๊กครับไม่ประสบความสำเร็จครับ แต่บนนี้ก็คือตรงๆครับนี่ก็คืองวดที่แล้วนะครับ เราก็จะนำรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ เราจะนำหลักแสนครับหลักแสนก็คือนำ แปดครับ หลักแสนครับ มาคูณกับหลักหมื่นนะครับหลักแสนมาคูณกับหลักหมื่นครับ แปดคูณกับเจ็ดครับ หลักแสนกับหลักหมื่นมาคูณกันนะครับ แปดเจ็ด ได้ห้าสิบหกครับ แปดเจ็ดเป็นห้าสิบหกครับ นี่ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำตัวเลขห้าสิบหกตัวนี้ครับ ห้าสิบหก มาคูณครับห้าสิบหกมาคูณกับหลักพันครับ หลักพันก็คือหกครับ หน่วยสิบร้อยพันครับมาคูณกับหกครับ ห้าสิบหกคูณหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบหกคูณหก เท่ากับ สาม สาม หกครับ สาม สาม หกครับ ต่อไปครับ มองเห็นไหมครับ อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเราก็จะนำ ตัวเลขที่ได้สาม สาม หกตัวนี้ครับ สาม สาม หก สาม สาม หก มาลบครับ นี่ก็จะเป็น เลขล่างสองตัวงวดที่แล้วครับเลขล่างสองตัวงวดที่แล้วครับ เจ็ด เจ็ดครับ สาม สาม หก มาลบกับเลขล่างสองตัวงวดที่แล้วครับก็คือ เจ็ด เจ็ดครับ สาม สาม หกลบเจ็ด เจ็ดครับ เท่ากับ สาม สาม หกลบเจ็ด เจ็ดเท่ากับ สอง ห้า เก้า สาม สาม เจ็ด ลบเจ็ด เจ็ดเท่ากับสองร้อยห้าสิบเก้าครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับหลักร้อยก็คือ เก้าครับ เก้า มาคูณครับ คูณกับหลักสิบครับคูณกับหลักสิบครับก็คือเจ็ดครับ หลักร้อยมาคูณกับหลักสิบครับ เก้าคูณเจ็ด เก้าคูณเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสามครับ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ต่อไปครับเราก็จะนำตัวเลขหกสิบสามตัวนี้ครับ หกสิบสาม นี่ก็เป็นสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ หกสิบสามนำมาบวกครับ บวกกับหลักหน่วยครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับหกสิบสามบวกแปด หกสิบสามบวกแปด เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดครับ หกสิบสามบวกแปดเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยครับ เจ็ดสิบเอ็ด สับสนไหมครับ เจ็ดสิบเอ็ดมาคูณครับ คูณกับเลขล่างงวดที่แล้วครับเจ็ดเจ็ดครับ คูณกับ เจ็ดเจ็ดครับ เจ็ดสิบเอ็ด คูณเจ็ดเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าพัน สี่ร้อย หกสิบเจ็ดครับ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดครับ ต่อไปเราก็จะนำตัวเลข ห้าพัน นี่ครับ ห้าพัน สี่ร้อย หกสิบเจ็ด นำมาลบครับ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นำมาลบนะครับ ลบกับ ตัวเลขตัวนี้ครับก็คือสองห้าเก้าครับสองห้าเก้าครับ สอง ห้า เก้าเราก็จะได้วิ่งล่างแล้วครับ ห้าพัน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดลบ สองห้าเก้าครับสองห้าเก้าครับเท่ากับครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เราได้แล้วครับตัวเลขวิ่งล่างครับเราได้แล้วครับเท่ากับ ห้า พัน สองร้อย แปดครับ นี่ก็คือตัวเลขวิ่งล่างครับวิ่งล่างครับ สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ เราได้ตัวเลขวิ่งล่างมาสามตัวแล้วครับ สรุปครับสรุป วิ่งล่าง งวดวันที่สิบหกนี้ครับวิ่งล่างงวดวันที่สิบหกนี้ก็คือเด่นครับ เด่น รอง ผมตัดให้เลยนะครับสามตัวนี้ครับ เด่นสองครับ รองศูนย์ครับ นี่ครับ ผมตัดแปดออกให้เลยครับตัดแปดออกเลยครับ งวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับ วิ่งล่างงวดประจำวันที่สิบหกนี้ เด่นไปที่สองครับรองไปที่ศูนย์ครับแปดตัดออกครับสรุปครับวิ่งล่างครับให้วิ่งไปที่ สองครับ สองครับ รองนี้ ศูนย์ครับ หรือใครจะชอบแปดก็ได้ครับแต่แปดผมตัดออกครับให้ให้วิ่งเน้นๆไปเลยครับที่สองครับรองศูนย์ครับนี่ก็คือสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับ เรามาลุ้นดูนะครับว่างวดประจำวันที่สิบหกนี้วิ่งล่างของเอี้ยนวัดป่าจะแม่นขั้นเทพไหมครับวิ่งล่าง ของเอี้ยนวัดป่านี่จะแม่นขั้นเทพไหมครับก็คือให้วิ่งไปที่สองนะครับสองครับเน้นไปที่สองครับเด่นสองรองศูนย์นะครับนี่ครับนี่ก็คือสูตรคำนวณของเอี้ยนวัดป่าครับแปดนี้ถ้าใครชอบก็สามารถนำไป จับคู่กับตัวอื่นก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่ชอบแปดครับผมตัดออกเลยนะครับ นี่ก็คือสรุปครับสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าก็คือวิ่งล่างให้ วิ่งไปที่สองตัวเดียวครับสองตัวเดียวครับก่อนจะจบคลิปเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เน้นไปที่สองนะครับ